คดีลิลลี่นะครับคดีลูกหมีก็คงจะต้องสู้กันต่อไป นะอ่าเป็นเจ้าหนี้โดนโดนแจ้งความกลับหมิ่นประมาทดอกเบี้ยเกินอัตราทนงทนายก็โดนไปด้วยก็ไม่เป็นไรก็สู้กันไป นะเป็นหนี้แล้วไม่ใช้ นะนะเอาเงินไปจ้างทนายก็ว่ากันไปไม่เป็นไร ตามสบายสู้กันไปนะครับนะก็อย่าให้คนอื่นยืมเงินกันแล้วกัน นะอืม อืม เรื่องคุณลูกหมีเป็นยังไงบ้างก็ดำเนินการเดี๋ยวก็ฟ้องแพ่งไปครับ อาจารย์ทำงานหาเงินก็แค่นั้นครับผิดถูกไปว่ากันที่ศาลเนี่ยเข้าใจครับขอบคุณมากครับเราเป็นทนายครับคนดีคนชั่วคนเลวใครมาจ้างก็รับว่าความหมดมันเป็นอาชีพครับ เราไม่ไม่ใช่รับว่าความเฉพาะคนดีนับถือศีลห้าอะไรไม่ใช่นะครับตรงไปตรงมาครับ ตอนนี้เขาคงกลัวคดีเช็คมากกว่าครับ นะครับหนูเข้าใจอาชีพของพี่เดครับ น้องลิลลี่รอดนะรอดครับไม่มีปัญหาอะไรครับ พี่เดทนาย คนที่ไปวิจารณ์พี่เดที่สภาทนายเป็นเส้นใหญ่ไหมไม่มีอะไรนะครับปล่อยไปครับ ทำดีได้ดีครับ อืม เรื่องพี่เสกโลโซ อ่าเป็นยังไงบ้างครับผมยังไม่ได้ไปหาเลยพอดีผมยุ่งจริงๆผมนัดไปหาคุณการยังไม่ได้ไปเลยครับงานเยอะเหลือเกินอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนัดหมายกันใหม่ นะครับ อืม รวบหนุ่มติดยาขโมยโทรศัพท์เจ้าอาวาสโอ้โหไอ้พวกติดยานี่เยอะเหลือเกินนะพอติดยาแล้วมันก็ไม่ต้องทำมาหากินแล้ววันๆนึง นะครับ อืม คดีเสี่ยต้นเป็นยังไงครับก็ดำเนินการสืบสวนสอบสวนอยู่นะฮะก็มีการจับกุมคนร้ายไปสามคนมือปืนหนีไปคนหนึ่งคดีก็อยู่ระหว่างในชั้นพนักงานสอบสวนครับ พี่เดครับกู้ยืมเงินแบบนี้อยากรู้ว่าจังว่าใครจะเป็นคนแพ้อ๋อคดีลูกหมีใช่ไหม ก็ของเราเราก็มีหลักฐานชัดเจนนะ ถ้าไม่เป็นหนี้ก็จะจ่ายเช็คทำไมไม่เป็นหนี้จะทำสัญญากู้ทำไมล่ะครับแค่นั้น นะครับจะทำทำไมล่ะครับ อืม ส่วนลูกหนี้ของลูกหมีจะจ่ายไหมครับ เออก็ไม่จ่ายแล้วครับเขาเขาสู้คดีแล้วก็ฟ้องกลับเจ้าหนี้ครับ แต่ก็ดูแล้วไม่น่าจะมีเจตนาจะจ่ายก็คืออาจจะไม่มีเงินก็ได้หรือเปล่าผมคิดเอาเองนะคดีกำนันนกอยู่ในศาลครับ นะครับนะ เมืองเลยฝนตกหนัก นะครับ ปลาคางปลาปลาหมออะไรคางดำเยอะจังอันนี้ก็ต้องแล้วแต่รัฐบาลก็ต้องหาทางแก้ปัญหา ปล่อยไว้ได้ไงให้แพร่ระบาดนะครับไอ้ปลาหมอคางดำคางอะไรน่ากลัวนะโอ้ยสมัยนี้มันมีแต่อะไรน่ากลัวเหลือเกินสารพิษปลาพิษอะไรต่างก็ต้องระมัดระวังนะพี่ศรีจะรอดไหมครับ ก็ถ้าไม่ทำผิดก็รอดถ้าทำผิดก็ติดคุกในชั้นนี้พี่ศรีก็ถือว่าเป็นผู้สุจริต นะครับนี่ก็บอกแล้วเนี่ยนักร้องนักแขทำไปทำมาตัวเองเป็นไง เออนะ รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง นะครับ ทนายคืออาชีพเข้าใจค่ะแวะมาทักทายพี่เดจ้าชุกรู ผมตรงไปตรงมานะครับอะไรผิดอะไรอะไรก็ว่าไปธรรมดาผมไม่ใช่พระ นะครับนะก็ตำรวจเขาก็สงสัยนะครับสั่งอาหารมาเยอะแยะเลยนะครับแต่ไม่ได้กิน นะกินแต่น้ำชากาแฟอะไรต่างๆเนี่ย นะครับกินไปแล้วก็ตายเลย นะเป็นไปได้ไหมว่าถ้าอยากจะตายจะสั่งอาหารมาทำไมแสดงว่าพวกนี้ไม่รู้ว่าตัวไม่รู้ว่าสิ่งที่กินไปเป็นยาพิษ หรือเปล่า เพราะว่าถ้าอยากตายจะสั่งอาหารมาทำไมนี่ยังไงสั่งมาแล้วก็ไม่กิน เออเขาไม่รู้ไหมที่เขากินไปเนี่ยมันเป็นยาพิษหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ไง ก็ต้องไปดูนะแรงจูงใจมาจากอะไรนะ เออนะครับ นะครับเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะฮะที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนก็คงจะต้อง ติดตามกันต่อไปนะครับเอ่อติดตามกันต่อไปนะครับโอ้เรื่องใหญ่มาก อืมในอเมริกาก็ลอบสังหารโดนัลด์ทรัมป์รอดตายหวุดหวิด นะครับ นะครับนะมันมันน่ากลัวน่าอะไรเดี๋ยวนี้มันทำไมโหดร้ายจัง นะ อืมนะครับ หลายคนบอกสงสารประเทศไทยเจ้าของธุรกิจโรงแรมเสียหายหมด เออนะครับ ใครจะกล้าไปไปนั่นไปกิน เนี่ยสงสารเจ้าของโรงแรม เนี่ยต้องวางแผนมาก่อนหรือเปล่าครับ นะครับเออนะครับ หลอนเลยนะครับอ่านะครับรอฟังข่าวน่ากลัวมาก นะครับอืม นะโหดจริงๆครับหักหลังกันหรือเปล่า นะครับหักหลังกันหรือเปล่านะครับ เอ่อ อาหารเต็มโต๊ะเลยไม่กินสั่งมาทำไมน่าคิดนะ น่ากลัวจังเลย นะครับผมก็ดูคอมเมนต์ต่างๆนะฮะก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับต้องรับเร็วอ่ะ มันช้าไม่ได้อ่ะ อืม เรื่องนี้มัน เอาเรื่องเลยนะ อืมนะครับนี่เรื่องเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยอ่ะ อ๋อเรื่องนี้เราไม่รู้จะจะว่ายังไงกันเลยนะ เออนะฮะ อืม นะครับเรื่องเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก เออทำไมต้องดื่มพร้อมกัน เออมากินพร้อมกัน ห้องถูกล็อกจากด้านใน มีประตูทางออกทางเดียวคืออ่านะครับ นะครับอืม นะประตูล็อกข้างในด้วย แม่บ้านก็เข้าไปไม่ได้ นะครับอืมนะ อืมคนที่พักข้างห้องก็คงกลัวนะครับนะ สงสัยเรื่องของที่ดื่มเข้าไปใครวางยาทำไมทุกคนต้องดื่ม เอ่อคนวางยาเป็นหนึ่งในหกหรือเปล่า จะดื่มเข้าไปทำไมแค่มารวมตัวกันก็แปลกนะจองไว้หลายห้อง แต่ทำไมต้องมากินข้าวในห้องเดียวกันเออแปลกนะ เออนะต้องสนิทกันหรือเป็นบุคคลในครอบครัว หรือคุยอะไรกันเป็นเรื่องความลับสรุปแล้วมีการวางแผนกันมาหรือเปล่านะจองตั้งหลายห้องหลายชั้น ทำไมต้องมานั่งรวมกันมากินข้าวในห้องเดียวกัน นะครับอืม เข้าออกเมืองไทยหลายครั้งแล้วประเทศไทยควรคัดกรองบ้าง อืม คนเหล่านี้มาทำอะไรกันรู้จักกันหรือเปล่าคดีมีเงื่อนงำ นะครับ นะนะครับ ทำไมต้องมากินน้ำกินข้าวพร้อมกันเป็นประเพณีวัฒนธรรมแบบไหน เสียชีวิตไล่เลี่ยกันไม่ต่างกันไม่เกินหกสิบวินาที เออนะครับ แล้วก็ไปสารพิษซื้อมาจากไหนเอามาจากไหนก็บอกเอามาจากไหน นะครับเออนะครับ นะ คนที่เจ็ดมีหรือเปล่า อาชีพทรัพย์สินของติดตัวประกันภัยหุ้นส่วน นะจะเป็นตัวบอกแรงจูงใจ นะครับ น้ำลายไม่อ่าอ่า นะครับ สารพิษจะอยู่ในกาแฟหรือชาหรืออะไร อืมอืมนะครับ เอ่อนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวสะเทือนขวัญมากครับนี่หลายคนก็แสดงความคิดเห็นนะ ผู้เสียเสียชีวิตไม่ใช่เด็กๆน่าจะหักกันธุรกิจมืดหรือเปล่า อ่านะครับ พอเกิดเหตุฝั่งตรงข้ามโรงแรมรถติดมาก นะครับตอนนี้ก็หนักกันเลยนะครับ นะครับอืม นะครับเรื่องนี้ก็อ่าเอ่อเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ฟรีขอบคุณฟรีวีซ่าของรัฐบาล ที่ทำให้โจรต่างชาติเข้าออกประเทศไทยได้ง่ายขึ้น ถ้าสัมภาษณ์ก่อนการทำวีซ่าก็น่าจะคัดกรองได้จุดหนึ่งนี่เขาแสดงความคิดเห็นนะว่าเรื่องฟรีวีซ่าเนี่ยอยากจะได้นักท่องเที่ยวอยากจะได้เงินเข้าประเทศเนี่ยอาจจะเป็นต้นเหตุให้มีอาชญากรรมในไทยเยอะหรือไม่นี่เขาแสดงความเห็นพี่น้องประชาชนนะ ถ้าเป็นฆาตกรรมถือว่ามืออาชีพมากครับจับอะไรใครไม่ได้เลย อืมนะครับ ห้องเกิดเหตุต่อไปใครจะกล้ามาพักครับห้องนี้ครับมีการตายกันตั้งหกศพที่คนจะกล้าไปพักหรือเปล่าเป็นห้องอะไรเขาเรียกอะไรไอ้ห้อง ห้องสูตรขนาดใหญ่ เอ่อนะครับ อืม นับจานข้าวผัดได้หกจานอืมสั่งมาทำไมถ้าคิดว่าไม่ไม่ต้องการกินหรือเขาไม่รู้ตัว นะครับอืมอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องนั่นนะปลดบล็อกโทรศัพท์ได้อาจได้ความคืบหน้าสืบจากโทรศัพท์เลยครับเนี่ยนะ เนี่ยชาวโซเชียลเขาบอกปลดบล็อกโทรศัพท์จะปลดยังไงหรือว่าจะเอามือเขาเนี่ยไปแปะหรือยังไงจะปลดยังไง ซี ไอ เอ ต้องมานะครับ เอฟ บี ไอ ต้องมานะครับ ต่างชาติฆ่ากันเองหรือเปล่าเพราะฟรีวีซ่าหรือเปล่านี่เราต้องคิดนะเรื่องฟรีวีซ่าเนี่ยเข้ามาเข้ามานะนี่มืออาชีพนะไม่ต้องใช้ปืนใช้อะไรเลย เนี่ยผมดูภาพข่าวเนี่ยมันยังไม่ได้กินอะไรเลย แล้วมันสั่งมาทำไมอ่ะ หรือมันไม่รู้ว่าจะต้องมาเสียชีวิตหรือยังไง นะแล้วก็มีไอ้กระบอกสแตนเลสเนี่ย นะ เออมันยังไงนะ หรือหนึ่งในหกเป็นคนวางยาพิษเพื่อน นะสมัยนี้เพื่อนที่เป็นอสรพิษแม่งก็เยอะ นะดูกรณีของต้นอ้อกันแล้วกัน นะครับ นะครับนายกก็แถลงไปที่โรงแรมหรูเนี่ยครับ นะบอกเป็นเรื่องที่อันตรายมากเลยเรื่องนี้ เรื่องใหญ่โตเลย อืม โอ้โหเรื่องนี้นี่ ใหญ่มากนะ สี่สี่ศพเสียชีวิตบริเวณโต๊ะอาหารอีกสองศพอยู่ในห้องนอน นะครับ เอ่ออยู่บนโต๊ะอาหารเนี่ยสองศพ อยู่ในห้องนอน อีกอีกเอ่อเอ่อสี่ศพบนโต๊ะอาหารสองศพในห้องนอน อืม นะครับ นะครับนี่เรื่องใหญ่นะฮะอืม นะครับเรื่องใหญ่นะฮะอืม อืม เรื่องใหญ่มากเลยอ่ะ อืม นะครับเนี่ยเรื่องใหญ่เรื่องโตเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะวันเดียวนะนะครับ เออเรื่องอื่นจะมีเรื่องอะไรมาที่หน้ามีแต่อะไร อืมเดี๋ยวกำลังดูนะครับมีอะไรไหมครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะมีข่าวสารเรื่องอื่นไหม อืม อืมเดี๋ยวกำลังดูนะครับว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจนะครับพี่น้องครับ เอ่อ ปริญญาสว ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าก็มีการไปร้องเรียนไปแจ้งความไปก็รอกกตสอบสวนครับคดีปริญญาสวนะครับ นะถ้าผิดก็ติดคุกไปไม่ได้เป็นสวถ้าไม่ผิดก็รอดไปแค่นั้นนะครับ ปัญหาคือว่าหนึ่งเขาทำอะไรผิดไหมผิดกฎหมายอะไรมาตราอะไรมีพยานหลักฐานอะไรเรื่องราวก็แค่นี้นะครับเรื่องคดีความนะไม่มีอะไรนะครับ นะครับ หมอเกตจะติดคุกไหมขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานขึ้นอยู่กับกกตขึ้นอยู่กับศาลครับ นะถ้าหมอเกตทำผิดก็ติดคุกก็ไม่ได้เป็นสวนะครับผมเป็นทนายความก็แค่ให้ให้คำแนะนำทางด้านกฎหมายเท่านั้นครับ นะเอาเทวดาก็มาว่าความก็ไม่ได้หรอก นะครับถ้าทำผิดจริงก็ต้องติดคุกก็แค่นั้นนะ ถ้าไม่ผิดก็รอดหมอเกตก็มีอยู่แค่นั้นนะครับไม่มีอะไรครับจะไปบิดเบือนจะไปอะไรต่างๆไม่ได้ครับ อ่านะครับ